อสุลล่ะรีบตามเขามากินขนมนมแพะเถอะ
เช้านี้ดูเหมือนยังไม่เห็นเขาเลย
เออ
เจ้ามาขอขมาเหรอ
ขอรับขอคุณหนูโปรดเมตตามอบเห็ดหลินจือดำข้าน้อยยอมทำทุกอย่างเพื่อทดแทนบุญคุณ
พูดจาโอหังแค่บ่าวอย่างเจ้าจะตอบแทนคุณหนูได้หรือ
แต่ข้าจำได้ว่าเจ้าบ่าวต่ำต้อยเคยล่วงเกินข้า
ข้าน้อยผิดไปแล้วเป็นความผิดข้าน้อยข้าน้อยต่ำต้อยพระสนมจะลงโทษอย่างไรก็ได้
ข้าเป็นผู้มีเมตตาไม่ชอบใช้วิธีรุนแรงหรือลงโทษใครเท่าไหร่เช่นนั้นเจ้าจงคลานเป็นเหมือนสุนัข เลียคราบโคลนใต้รองเท้าข้าให้สะอาดดีไหม
เออ
ยังชักช้าอีกเห็ดหลินจือนี่เจ้าอยากได้ไหม
ได้ ข้าน้อยทำ ฮะพระสนมทำไมถึงเสด็จมา ทรงยังไม่หายอย่าต้องลงเลยพะยะค่ะ
ใครให้เจ้ามา ข้าบอกแล้วว่าสิ่งนั้นข้าไม่ต้องการ นางกลั่นแกล้งเจ้าอย่างไรข้าจะชดเชยแทนเจ้า
ฝ่าบาทเสด็จ
มีเรื่องอันใด
ทูลฝ่าบาทพระสนมลีถูกลดตำแหน่งรู้สึกคับแค้นให้บ่าวผู้นี้มาล่วงเกินคุณหนู
พระสนม อาการของพระองค์ทรุดหนักยิ่งกว่าปีก่อนไม่ทราบพระสนมเสวยสิ่งใดที่ขัดต่อโอสถรักษาหรือไม่
สิ่งที่ขัดฤทธิ์กันเหรอ
อาหารก็ไม่ได้ผิดแปลกจากเดิมแต่ไม่นานมานี้ฝ่าบาทส่งให้หลี่กงกงนำยาห้ามคันมาถวาย
เรื่องนี้ กระหม่อมไม่กล้าพูดจามากเพียงแต่ร่างกายของพระสนมก็ใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว
อย่าห้ามคันเหรอ
พระสนมฝ่าบาททรงกระทำโดยไร้เจตนา
เมื่อตัวจริงกลับมาแล้วเขาเกรงว่าข้าอยู่ต่อไปก็จะทำให้รกตาจะไร้เจตนาได้อย่างไรกัน
หมอหลงหลิวไม่มีวิธีรักษาเลยหรือ
ปีนี้แคว้นซีไห่ส่งบรรณาการมาเป็นเห็ดหลินจือดำหนึ่งดอกหากใช้ทำยาอาจช่วยให้พระสนมยืดอายุขัยไปได้บ้าง
พระสนมเราลองไปทูลขอฝ่าบาทให้พระราชทานเห็ดหลินจือต้นนั้นทำไมคะ
แต่เห็ดหลินจือนั่นได้ยินว่าทรงได้รับพระราชทานแก่ผู้พำนักตำหนักเสียนชิง
แค่ยืดอายุไปได้เพียงเล็กน้อยท่านลุงหลิวหากข้าไม่ใช้เห็ดหลินจือนั่น ข้าจะอยู่ได้อีกกี่วันงั้นเหรอ
มากสุดครึ่งปีพระสนมโปรดวางใจกระหม่อมจะไม่ปรีปากแน่
ท่านลุงหลิว เรื่องข้าป่วยห้ามบอกผู้ใดเด็ดขาดฝ่าบาทก็ห้ามข้าไม่อยากให้ใครดูแคลนข้า
พระสนมโปรดวางใจ กระหม่อมจะไม่ปรีปากแน่
พระสนมข้าจะต้องช่วยท่านให้ได้
บัดนี้ฝ่าบาททุกสิ่งล้วนมอบให้คุณหนูเจ้าพระราชทานสิ่งของไปนับสิบหีบส่วนพระสนมตำหนักอี้คุณเกรงว่าคงสิ้นวาสนาแล้ว
นางเป็นตัวแทนคุณหนูเจ้าจึงได้ตำแหน่งนี้มาทั้งหมดก็เพราะรูปโฉมนางฝ่าบาทระแวงบิดานางท่านขานอูหยาครานี้พูดอะไรกันระวังปากเจ้าให้ดี พระสนม ท่านขานฝากกรมพระคลังส่งของมาให้เพคะขนมแพ้นมที่ทรงโปรดปรานยังมีเสื้อคลุมขนจิ้งจอกองค์ชายใหญ่ล่าสัตว์เองเพื่อพระสนมหากทรงสวมต้องงดงามมาก
พวกเขายังเห็นข้าเป็นเด็กสินะ เอออืม อสุลล่ะรีบตามเขามากินขนมนมแพะเถอะ
เช้านี้ดูเหมือนยังไม่เห็นเขาเลย
เออ
เจ้ามาขอขมาเหรอ
ขอรับขอคุณหนูโปรดเมตตามอบเห็ดหลินจือดำข้าน้อยยอมทำทุกอย่างเพื่อทดแทนบุญคุณ
พูดจาโอหังแค่บ่าวอย่างเจ้าจะตอบแทนคุณหนูได้หรือ
อืม เจ้าต้องการเห็ดหลินจือไปทำไม
ข้าคือที่บ้านข้าน้อยพี่สาวล้มป่วยหนักต้องใช้เห็ดนี้ปรุงยา
เจ้ายังมีจิตกตัญญูอยู่บ้างหลายปีนี้เสื้อหลางมอบของล้ำค่าให้ข้ามากมายเห็ดหลินจือสำหรับข้าหาใช่สิ่งล้ำค่า แต่ข้าจำได้ว่าเจ้าบ่าวต่ำต้อยเคยล่วงเกินข้า
ข้าน้อยผิดไปแล้วเป็นความผิดข้าน้อยข้าน้อยต่ำต้อยพระสนมจะลงโทษอย่างไรก็ได้
ข้าเป็นผู้มีเมตตาไม่ชอบใช้วิธีรุนแรงหรือลงโทษใครเท่าไหร่เช่นนั้นเจ้าจงคลานเป็นเหมือนสุนัข เลียคราบโคลนใต้รองเท้าข้าให้สะอาดดีไหม
นี่เออ
ยังชักช้าอีกเห็ดหลินจือนี่เจ้าอยากได้ไหม
ฮะ โอ้ ได้ข้าน้อยทำ
อาซุน
ข้ากลับลืมไปเห็ดหลินจือนั้นข้าต้มทำยาแล้วบัดนี้มันอยู่ในท้องของข้า
ฮะพระสนมทำไมถึงเสด็จมา
อาซุน
ทรงยังไม่หายอย่าต้องลงเลยพะยะค่ะ
ใครให้เจ้ามา ข้าบอกแล้วว่าสิ่งนั้นข้าไม่ต้องการ นางกลั่นแกล้งเจ้าอย่างไรข้าจะชดเชยแทนเจ้า
ฝ่าบาทเสด็จ
มีเรื่องอันใด
ทูลฝ่าบาทพระสนมลีถูกลดตำแหน่งรู้สึกคับแค้นให้บ่าวผู้นี้มาล่วงเกินคุณหนู
หลี่เอ๋อเจ้าบาดเจ็บหรือไม่
ซื่อหลาง ข้าไม่รู้ว่าตัวเองผิดสิ่งใดพวกนางถึงเหยียดหยามข้าครั้งแล้วครั้งเล่า
ไม่ใช่พะยะค่ะนี่ไม่เกี่ยวกับพระสนม
พวกนางยังบีบให้คุณหนูยกของที่ฝ่าบาทมอบให้กับพระสนมหลี่ด้วย
หากไม่มีเห็ดหลินจือ
อาซุน
พอเธออูหยาถังหลี่ดูบ่าวที่เจ้าสั่งสอนสิโอหังเหมือนเจ้าไม่มีผิดอวดดีนักอย่างไรเจ้าก็เป็นบุตรีขุนนางแปดธงเหตุใดถึงได้ตื้นเขินนักแค่เห็ดหลินจือก็ยังจะแยก
หม่อมฉันอบรมบ่าวไม่ดีหม่อมฉัน ยอมอยู่แต่ในตำหนักไตร่ตรองความผิด อาซุนไปกันเถอะ
ตายจริงเพราะพวกเขามาวุ่นวายโรคลมหนาวของคุณหนูคงกำเริบอีกแล้ว
ไม่เป็นไร ข้าพอทนได้
อูหยาถังหลี่ ถอดเสื้อคลุมของเจ้าเอาให้หลี่เอ๋อ
ทำไมกันเสื้อคลุมนี้พี่ชายหม่อมฉันล่าสัตว์มาให้
พี่ชายเจ้า ใต้ล่านี้เป็นของเจ้าหรือทุกสิ่งในใต้ล่านี้เป็นของเราของที่เราประทานให้เจ้าถึงจะถือว่าเป็นของเจ้าถอดเสื้อคลุมนั้นเสีย ถอดออก เหตุใดจึงสู้ผอมปาน
ทุกสิ่งในใต้ล่าทรงอยากให้ผู้ใดก็ย่อมได้แต่ว่าของสิ่งนี้พี่ชายหม่อมฉันมอบให้ผู้ใดก็ไม่มีสิทธิ์เอาไป
เดี๋ยวก่อน น้องหญิงหลี่ผินร่างกายเขาบอบบางมาหลายปีเทียบกับชาวไซเป่ยที่ร่างกายแข็งแรงไม่ได้ถือเสียว่าสงสารข้า ยกเสื้อคลุมนี้ให้ข้าเถิด เจ้าว่าข้าจะแย่งได้ไหมเช่นนั้นก็วัดกันด้วยฝีมือ
อ๋อหลีเอ๋อ
ฝ่าบาทช่วยด้วย
หม่อมฉันว่ายน้ำไม่เป็นฝ่าบาทช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยหม่อมฉันด้วยเพคะ
เสื้อหลางช่วยด้วย
ฝ่าบาทฝ่าบาทคงจะทำเช่นนี้
ฝ่าบาทช่วยหม่อมฉันด้วย
ช่วยด้วยเสื้อหลาง
ฝ่าบาท
ฝ่าบาท
พระสนมขึ้นมาแล้ว
คุณหนูไม่เป็นไรนะ
เสื้อหลางหลี่เอ๋อหนาวเหลือเกิน
พระสนมไม่เป็นไรแล้วพระสนมอาซุนอยู่นี่
เสื้อหลางหม่อมฉันเป็นแค่ขอยืมเสื้อคลุมของน้องหญิงคาดไม่ถึงเลยว่านางคิดจะผลักหม่อมฉันไปสู่ความตาย
พระสนมลีผินตอนนั้นพระฝ่าบาทยังกล้าพาคุณหนูของหม่อมฉันลงไปในภายหน้าไม่แน่ว่านางจะไม่คิดฆ่าผู้อื่นในวังอีก
อูหยาถังหลี เจ้า
หม่อมฉันไม่ได้ผลักนาง
หากรู้แต่แรกว่าอย่างไรก็ต้องตายหม่อมฉันตายไปตั้งแต่ตอนถูกกบฏจับตัวซะยังดีกว่า
เอออย่าได้พูดจาเพ้อเจ้อวันนี้เราต้องให้คำตอบแก่เจ้าได้แน่ เจ้าในยามนี้ถึงกับคิดฆ่าคนได้ด้วยหรือเจ้ากล้าทำเช่นนั้นหรือ
ฝ่าบาทตาบอดใจมืดถึงกับจะใส่ร้ายหม่อมฉันโยนความผิดทุกอย่างให้หม่อมฉันงั้นเหรอ
อูหยาถังหลีหยาบคายนักดูท่าก่อนหน้านี้เราจะตามใจเจ้ามากเกินไป ต้องเป็นเพราะเจ้าบ่าวชั้นต่ำผู้นี้ยุยงเจ้าทุกวันจนเจ้ากลายเป็นคนไร้ขอบเขตเช่นนี้ทหารจับบ่าวผู้นี้ไปเดี๋ยวนี้
พวกเจ้าคิดจะทำอะไรน่ะปล่อยอาซุนเดี๋ยวนี้นะอาซุน อาซุน อาซุน
ประกาศราชโองการขันทีนำว่าอสุนไม่ครบในระเบียบธรรมเนียมบ่าวกล้าล่วงเกินนายก่อความวุ่นวายในตำหนักลงโทษฝนสาดเหมยฮวาประหารทันที
อย่าแตะต้องเขาเด็ดขาดผู้ใดกล้า พระเจ้าปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ
พระสนมอา อา
อาซุน อาซุน ฝ่าบาทโปรดละเว้นอาซุนด้วยเถิดเพคะ
อา
อาซุน
อา
พวกเจ้าปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ
อา
ฝ่าบาทหม่อมฉันขอร้องฝ่าบาทขอฝ่าบาททรงละเว้นอาซุนด้วยเถิดเพคะอาซุนยังไม่ทันเข้าไหวสวมกวานเลย เสื้อคลุมหม่อมฉันไม่เอาแล้วได้โปรดละเว้นเขาเถิดเพคะ
พระสนมทรงอย่าห่วงอาซุนไม่กลัวพะยะค่ะ อือ
อาซุนอาซุน
เออ เออ
ฝ่าบาทขอร้องฝ่าบาทเถิดเพคะอาซุนตั้งแต่เล็กเติบโตมากับหม่อมฉันจากแคว้นไซเป่ยมาจนถึงวังต้องห้าม
อืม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 
หม่อมฉันเห็นเขาเป็นน้องแท้ๆฝ่าบาทฝ่าบาทฝ่าบาทโปรดละเว้นเขาเถิดเพคะหม่อมฉันขอร้องฝ่าบาท
เสื้อหลังหม่อมฉันปวดหัวเหลือเกินหนาวยิ่งนัก
หม่อมฉันขอร้อง
เราจะพาเจ้าไปพบหมอหลวง
ขอร้องฝ่าบาท
อืม
ฝ่าบาท
ฝ่าบาทอาซุนไม่ไหวแล้วพะยะค่ะ
อาซุน
อะอะอะ
ฮะขนมนมแพ้เหรอ อืม
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย
อืมอืม อร่อย
เป็นอย่างไร
เจ้าฝืนสิข้าขอร้องอ่ะข้าขอร้องเจ้าฝืนสิ อาซุน
ได้ก็แค่บ่าวสกปรกคนหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเลือกคนใหม่ที่ดีกว่าให้เจ้าส่งไปอยู่กับเจ้าที่ตำหนัก
เขาไม่ใช่บ่าว เขาคือคนในครอบครัวของหม่อมฉัน
น้องหญิงเจ้าคือพระสนมของฝ่าบาทคนในครอบครัวของเจ้ามีเพียงฝ่าบาทเจ้าจะมากอดศพของขันทีเช่นนี้ได้อย่างไร
ปล่อยเขา
อาซุน
หลี่เต๋อเฉียนเอาศพบ่าวผู้นั้นบอกไปเดี๋ยวนี้
แต่ต้องเขานะ อาซุน